ดูตาเขาครับ หลับแล้วครับ เจอข้าวเหนียวไปวันแรกนี้ ถึงกับง่วงเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำงานอะไรเขาหนักนะครับผมแค่ยืนลอดท้องช้างบริการยืนลอดท้องช้าง แค่นั้นเองครับ ขวัญใจเด็กๆครับผม ดีกว่านี้ไม่มีแล้วครับ นิสัยดีมากครับผม ง่วงแล้ว กินอิ่มนะครับน้องๆถือกล้วยถือ ข้าวมาฝากนะครับผม จนไม่กินแล้วนะครับผม กินไม่ไหวแล้วครับ สงสารเชฟจังครับผมไม่ได้สงสาร มาเหนือนะครับผมสงสารที่ว่า อิ่มแล้วกินไม่ได้นะครับผมดูครับ ไปไม่ได้แล้วนะครับ ฝืนกินครับ ทั้งง่วงทั้งหิว เด็กๆเด็กๆก็ชอบมากครับ
เบิ้ลมาหลอดน้ำแมวเบิ้ล
ตอนนี้ก็กำลังจะลอดท้องช้างนะครับผม
ฮัลโหลพี่นุ้ย
ก็คำหมื่นก็จะให้บริการลอดท้องช้างอยู่ที่นี่นะครับมีร่ม ก็สถานที่ก็คือตรงนี้ก็จะเป็น สนามเดิน ให้เด็กนั่งนะครับผม
เอาสองใบเอาสองใบ
นั่งรอบนี้นะครับ
เอาชุดหนึ่งอ่ะสองใบ เอาชุดหนึ่งเอา
ตอนนี้ก็เวลา แปดโมงเช้าครับผมสักพักเราก็จะออกไปพักแล้วนะครับผม
เอาเอามาเอามาพี่นุ้ยเอามาเอามา สอง
นี่ครับดูนิ่งมากครับ
โอ้ใหญ่นี่เนาะ
<laughs> ใจดีมากครับเป็นช้างที่นิ่งและใจดีมากครับปล่อยให้เด็กเล่น ให้บริการ ได้นะครับผมมีกล้วยมีอ้อยเอามาให้เลยครับผมเราไม่ขายกล้วยขายอ้อยนะครับ ช้างเราบริการ ลอดท้องช้างแล้วก็ ให้เด็กนั่งให้ผู้ใหญ่นั่งครับผม แท็กซี่เคลื่อนที่ครับผม นี่ก็คือการสะเดาะเคราะห์ต่อโชคต่อชะตานะครับผมเสริมดวงเสริมบารมีครับผม วันนี้อิ่มครับอิ่มข้าวเหนียวมากครับผมตอนช่วงข้าวเหนียวเยอะๆไม่ค่อยได้ถ่ายดูนะครับผมเพราะว่า คนโตงก็ขึ้นช้างให้บริการเด็กอยู่นะครับก็เลยไม่มีเวลานะครับ นี่ก็คือ บูชาเวียนหางช้างครับเลยอยากสัมผัส อยากสัมผัสจริงๆนะครับผม ใจดีครับจับได้ทุกที่ครับ แล้วก็ตัดปีละหนึ่งครั้งนะครับผมแหวนคนหางช้างทำพิธีตัด ปีละหนึ่งครั้งครับผม นี่ก็คือ ผู้บูชามาแล้วก็อยากสัมผัส จริงๆนะครับผม อยากรู้จักครับ นี่ก็ได้เวลาพักผ่อนของเจ๊คำหมื่นของเรานะครับผม ออกมาพักผ่อนแล้วครับผม ท้องทุ่งนาอยู่ที่นี่ก็เหมือนอยู่ที่บ้านเราเลยนะครับผม ยาอาหารนี้ ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ วันนี้เป็นวันแรกที่ คำหมื่นได้ทำงานนะครับและก็ เป็นวันแรกที่ได้กินข้าวเหนียว เยอะมากๆครับ ตอนที่อยู่ ในหมู่บ้านไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับผมเพราะว่า มัวแต่ บริการ ให้ เอฟ ซี อยู่นะครับผมเพราะว่า หลายๆท่านก็มาลอดท้องช้างบ้างมาป้อนอาหารบ้างครับ เลยไม่มีเวลาที่จะ ถ่ายคลิป ให้พี่พี เอฟ ซี ทางบ้านได้ชมนะครับผม เหมือนเขาจะหลับนะครับ ลมมาเย็นดีครับผม กินเยอะซะด้วยครับ กินจนกินจนผมสงสารนะครับผมว่า สงสารเพราะอะไรสงสารเพราะ ฝืนกินนะครับผมเพราะว่าเยอะมากๆครับ ทั้งกล้วยทั้งอ้อยทั้งข้าวนะครับ พูดถึงอ้อยนี้อ้อยนี้ไม่กินเลยนะครับ อ้อยนี้กินไม่กินมันกินไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าสงสัยจะ กินเยอะแล้วก็ไม่ไหวครับ แข็งด้วยครับ ดูตาเขาครับ หลับแล้วครับ เจอข้าวเหนียวไปวันแรกนี้ ถึงกับง่วงเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำงานอะไรเขาหนักนะครับผมแค่ยืนลอดท้องช้างบริการยืนลอดท้องช้าง แค่นั้นเองครับ แล้วก็ไม่ได้ ขึ้นครับวันนี้ เด็กก็ไม่ค่อยนั่งครับนั่งได้เที่ยวเดียวครับ ไม่ ไม่เหนื่อยครับ ยืนกินอย่างเดียวครับผม ต้องใช้ยืนกินอาหารเหนื่อยมั้งครับผมว่า เยอะแล้วก็เยอะมากๆครับข้าวนี้ บางครั้งกินจน ผมอาย คุณตาคุณยายที่เอาข้าวมาให้นะครับผมเพราะว่า ไม่ยอมกินให้ครับ แล้วก็เสียน้ำใจเขาที่เอามาให้นะครับ เพราะว่า กินไม่ไหวครับอิ่มมากครับ แต่ก็เหมือนเป็นช้างที่ ไม่ค่อยมีอะไรเกี่ยวกับท้องครับไม่ค่อยเป็นอะไรเกี่ยวกับท้องนะครับไม่ค่อยป่วย เรื่องท้องอืดท้องเสียนี้ไว้ใจได้ครับ เพราะว่าเป็นช้างที่ฉลาดมากครับ พอรู้สึกว่า กินอิ่มแล้วหรือว่า รู้สึกเหมือนท้องจะอืดจะเฟ้อเขาต้องกินดินแล้วก็ กินรากไม้หรือกินอะไรประมาณนี้ครับ นี่ครับสังเกตได้เลยครับ นี่ครับตามที่ผมสังเกตนะครับตรงนี้จะเป็น ดินที่คำหมื่นกินนะครับ ขุดกินครับเอาเท้า ขุดแล้วก็ใช้งวง กินนะครับเพราะว่าสังเกตได้ที่ปากเขานะครับ เปื้อนดินนะครับผมหลักฐานเห็นได้ชัดเลยครับ เพราะว่าเป็นช้างที่อยู่กับคนโต้งแล้วคนโต้งสังเกต จนรู้นิสัยแล้วก็รู้ใจคอว่า เป็นยังไงกันนะครับ อยู่ด้วยกันมานานแล้วครับผม เจอข้าวเหนียวไปวันแรกครับผม ถึงกับยืนง่วงเลยนะครับหลับแล้วครับผม ตอนที่อยู่ในหมู่บ้านว่าจะถ่ายครับผมแต่ว่า ผู้คนเยอะแล้วก็ บางคนบางท่านก็ไม่กล้าเข้ามาเราก็ ต้องให้ยืนให้บริการนะครับผมเพราะว่าเรา วันนี้เรามาไม่ไม่เยอะนะครับเรามาสามคนมาเฉพาะครอบครัวครับ พี่ชายที่เคยมาด้วยก็ ยังไม่ได้มานะครับเพราะเพราะว่า พ่อแม่ พี่แกไม่สบายนะครับเข้าโรงพยาบาลครับ เลยยังไม่ได้มาครับ ก็รอมาตามหลังนะครับผมตอนนี้เรามาแค่ครอบครัวเราครับสามคนครับ ปกติเราจะมาสี่ห้าคนนะครับ พอดีพี่ชาย พ่อแม่แกไม่สบายนะครับเข้าโรงพยาบาลครับ ก็เลยต้องอยู่รอ ให้ออกจากโรงพยาบาลก่อนนะครับผมถึงจะได้ออกมาหาข้าวเหมือนของเรานะครับ สงสัยจะรำคาญนะครับมาพูดอะไรอยู่ตรงนี้เนาะคนจะง่วงคนจะหลับคนจะนอน ยืนง่วงเล่นดินแล้วก็ยืนง่วงเลยครับ เอาละครับผมไม่รบกวนเขาดีกว่า ให้เขายืนพักผ่อนหลับพักผ่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มา ถ่ายให้พี่พี เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ ว่าอยู่ที่นี่ก็ สบายครับ กินอาหารอิ่มทุกวันนะครับ ผมอิ่มทุกมื้อด้วยครับ ขอบคุณพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับ ผมขอบคุณ ทุกคอมเมนต์ด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง พัง คำหมื่นด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ